อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู การให้อาหารปลาไหลนะครับด้วยรำอ่อนนะครับ กับโครงไก่ แต่โครงไก่เนี่ยแนะแนะนำนะครับให้ให้บดให้ละเอียด อ่าสำหรับตัวเล็กนะครับ ให้ละเอียดเลย ตัวเล็กถ้าตัวใหญ่ก็มีเศษนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่อย่าให้ใหญ่มาก นะครับอย่าให้เศษกระดูกเนี่ยมันใหญ่ หรือว่าเราใช้ปลา หรือใช้อ่า ของสดชนิดอื่นเนี่ยต้องให้ให้ละเอียดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นลำ ลำเนี่ยผมจะผสมเพื่อที่จะลดของสดลงนะครับ ของสด ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนให้เป็นหัวอาหารเนี่ย ก็เอาหัวอาหารเนี่ยละลายน้ำผสมกับอาหารหลักอาหารหลักก็คืออาหารสดเนี่ยนะครับ ผสมให้กิน แล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้จะเป็นตะแกรง ถ้าเป็นน้ำใสเนี่ยนะครับหรือว่าใครจะทำตะแกรงเนี่ยเพื่อที่จะให้อาหารมันเหลือเนี่ยแล้วตักออกง่ายเนี่ย ก็ทำตะแกรงแบบนี้ก็ได้นะครับ บางคนถามมาเรื่องฟาง ฟางนี่ทำแบบไหน ฟางเนี่ยเป็นฟางแบบบางๆนะครับไม่ไม่ใช่เป็นฟางฟางแข็ง เนี่ยก็แล้วก็มากรีดเป็นเส้น แล้วก็มัดเป็นพู่อย่างเงี้ยแล้วก็ผูกกับไม้ไผ่ไว้เวลาเราเปลี่ยนน้ำจะยกแบบนี้เลยครับ ยกแบบนี้แล้วก็ล้างบ่อแล้วก็ซักให้ดีนะครับ แล้วเวลาเปลี่ยนน้ำแต่ละรอบก็ซักให้ดีกรีดให้เป็นเส้นประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นพวกเทปอะเหมือนเทปเหมือนม้วนวิดีโอเนี่ยมันก็ผมว่ามันจะดีกว่านี้นะเพราะว่าคราบตะไคร่อะไรมันจะจับยาก เพราะมันลื่นครับ นะครับทำเลี้ยงน้ำใสก็ใส่แบบนี้เลย หรือว่า เป็นบ่อผ้าใบอยากเลี้ยงน้ำใสก็เป็นกระเบื้อง นะครับเป็นลอนกระเบื้องเนี่ยทับทับดีๆ ไม่ต้องซ้อนกันนะให้เป็นเรียงเนี่ยเป็นเป็นแนวเดียวกันเลย เป็นแผ่นเดียว แต่ปล่อยน้ำเนี่ยสูงสูงท่วมกระเบื้องเนี่ยประมาณสักคืบหนึ่ง นะครับ แล้วก็เว้นช่องว่างไว้แล้วก็ทำตะแกรงเงี้ย เอาไว้ให้ เอาไว้ให้อาหาร เพราะว่าปลามันเวลามันกินมันจะดูดหรือว่ามันจะแย่งกันเนี่ยมันจะสะบัดเป็นทั่วบ่อเลยเราต้องมีตะแกรงที่ทำเป็นรูดีๆนะครับหรือว่าเป็นตะข่าย ที่ว่าไว้ล้อมไก่ครับที่ว่าเป็นตะข่าย เหล็กหรือเปล่าหรือว่าอะไรแล้วจะหุ้มด้วยพลาสติก นะอันนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่นี่ผมจะใช้ลังส้ม เลี้ยงน้ำใสปลาต้องแข็งแรงนะครับปลาต้องแข็งแรงปลาเนี่ยห้ามขังนาน เลี้ยงน้ำใสถ้าหาเองเนี่ยจะเหมาะมากเลย อันนี้มันจะเป็นทั้งปลาช็อตไฟทั้งปลาลันนะครับที่ผมเอามาปล่อยรวมกันในบ่อน้ำใสคัดตัวเล็ก เพื่อจะขุนเอาไว้เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์เวลาทำบ่อ มันจะได้หาปลาได้ง่ายนะครับว่าเราหัดให้กินอาหารแล้ว เอามาดูเวลาผสมนะครับ ที่ทำเนี่ยคือหลายคนคอมเมนต์มาแล้วอยากเห็นตอนผสมตอนอะไรบางคนไม่ได้ไปดูคลิป อ่าเก่าๆ ก็จะมาทำให้ดูใหม่นะครับ เนี่ยเราใช้รำเนี่ยผสม คลุกให้เข้ากัน มันก็จะลดลดต้นทุนในการเราซื้อโครงไก่หรือว่าหมูบดหรือว่า ปลาสับอะไรเงี้ยครับ จะลดอันนี้ก็เป็นรอบ รอบให้ยาถ่าย รำอ่อนเนี่ยมันจะประหยัดสุดละเพราะว่ากิโลละ เจ็ดบาทนะครับแถวบ้านผมโครงไก่ครึ่งโครง รำประมาณสักกรัมสองกรัมเนี่ยผมก็ให้ได้แล้ว ครับนี่ให้ยาถ่าย ยาถ่ายเนี่ยมันไม่จำเป็น ต้องเป็นยาถ่ายตัวนี้ก็ได้นะยาถ่ายสัตว์เนี่ยสัตว์ทั่วไปนะครับ ยาถ่ายสัตว์วัวที่ใครเลี้ยงอะไรอยู่แล้วมียาถ่ายสัตว์พวกนี้ เอาผสมให้กินได้นะครับ เดือนละครั้งสองครั้งให้ผมจะให้ต้นเดือนเนี่ย ให้ต้นเดือนแล้วก็ ประมาณอีก วันที่ยี่สิบห้า เดือนละสองครั้ง แล้วก็โปรตีนผสม เข้าไป นะครับถ้ามีรำอ่อนอ่ะมันมันมันจะ save save เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเรื่องเรื่องอาหารสดได้ มันก็จะลงทุนไม่เยอะ นะครับถ้าเกิดว่าผมมีรำอ่อนผมก็จะมาผสมแบบนี้ บางวันมีปลาปลาที่เขาเขาไปดักมาแล้วมันตายอะไรเงี้ยครับแต่เป็นปลาใหม่นะไม่ใช่เน่าเลยนะครับ เอามาปั่นแล้วก็ผสมรำอย่างเงี้ยครับให้มันมีกลิ่นติดคาวขึ้นมา เพื่อดึงดึงดูด เรื่องของปลาจะมากินอาหารมันก็กินดีนะครับแต่ถ้ารำเพียวๆเนี่ย มันจะมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับรำเพียวๆจะไม่เท่าไหร่ เนี่ยมันจะลดได้เยอะ เลี้ยงปลาไหลมัน ถ้าเลี้ยงปลาไหลเนี่ย มันต้องคำ เลี้ยงปลาไหลต้องดู ต้องดูว่าเราจะขายเท่าไหร่ด้วยนะครับ ถ้าจะเลี้ยงปลาไหลขาย ถ้าไปซื้อปลาไหล มาขุน โดยที่เราไม่ได้หาเนี่ยต้นทุนที่สูงเนี่ย เราคำนวณดีๆนะครับคำนวณ คิดว่าเราเลี้ยงเสร็จเนี่ยเราจะขายเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีมันมันมันจะไม่คุ้ม นะมันจะมันจะไม่คุ้มเรา ถ้าจะเลี้ยงปลาไหลขายต้องเลี้ยงเพาะก่อนถ้าจะเริ่มเลี้ยงปลาไหลต้องเลี้ยงเพาะก่อน เพื่อจะเอาลูกพันธุ์ของเรามาเนี่ยมาขุนเป็นปลาเนื้อเนี่ยต้นทุนคือต่ำแต่ใช้เวลา แต่ใช้เวลา ถ้าจะคิดว่าจะมาเลี้ยงโอ้โหมาคิดว่าซื้อตัวเล็กเข้ามาซื้อซื้อซื้อมาแล้วจะมาเลี้ยงขุนเนี่ย โอ้อันนั้นอันนั้นไม่คุ้มแล้วนะครับ คิดได้เลยไม่คุ้ม ซื้อเป็นตัวก็ไม่คุ้มแล้วครับ ปลาไหล ลองเฉลี่ยคำนวณตัวให้ดีๆว่า โตขึ้นมาเราใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเรา เราจะขายเท่าไหร่ขีดละเท่าไหร่นี่มันต้องคำนวณละเอียดหน่อยนะครับ เพราะงั้นบางทีมันจะเลี้ยงเสียเวลา เสียเวลา เนี่ยก็เราก็ปั้น ตะแกรงแล้วก็วางลง ถ้าหมดถ้าไม่หมดเรายกออกทั้งตะแกรงเลยอย่างเงี้ยมันจะง่าย นะครับมันจะง่ายอันนี้ผมใช้ฝาลังส้มจีน แล้วก็สายเคเบิลไทรัด ถ้าจะเลี้ยงหัวอาหารเราก็คำนวณ คำนวณดูว่าเราจะคุ้มไหมแต่ละเดือน แต่ส่วนตัวผมอะผมจะทำอะไรที่มัน <laughs> ทุนที่ต่ำที่สุดเลย นะครับ ให้อาหารก็ให้เป็นจุดนะครับให้เป็นจุดอย่าอย่าให้ไปเรื่อยๆให้อาหารปลาไหล บางที คิดจะเลี้ยงเนี่ยถ้าถ้าเลี้ยงไว้กินเนี่ยไม่มีปัญหาเลยถ้าเลี้ยงไว้กินไม่มีปัญหา ถ้าหาเองมาเลี้ยงไม่มีปัญหาครับ ทุนคือแรงไม่ใช่ใช้ตังค์เนี่ยมันก็คุ้มอยู่ แต่ถ้าเกิด ไปซื้อมาไปซื้อซื้อตัวเล็กเก๋าจะมาขุนเนี่ยบางถ้ายังไม่เคยได้ลองอ่ะมันเสี่ยงมากนะครับมันเสี่ยงมาก ก็ลองคำนวณและคิดดีๆเพราะผมทุกคลิปเลยผมจะพูดเลยว่าให้เลี้ยงน้อยๆ บางคนผมผมบอกแล้วแบบว่าให้เลี้ยงน้อยๆเวลาไปเลี้ยงเองแล้วมันมันตายเงี้ย เรามาคิดถึงเขาพูดผมเนี่ยมันมันเลี้ยงยาก ถ้าเข้าใจอะง่ายถ้าเข้าใจเนี่ยง่ายเลย บางคนมองผมเนี่ยเหมือนเหมือนมันง่ายเลย แต่ก่อนที่มันจะมาเป็นแบบเนี้ย มันก็โดนมาเยอะนะครับมันโดนมาเยอะ แต่ส่วนตัวผมนะผมผมคิดว่าถ้าปลาไหลเลี้ยงเนี่ย สองห้าอัพขึ้นไปนะครับ ราคาต้องสองห้าอัพขึ้นไป ส่วนมากถ้าเลี้ยงปลาไหลต้องขายเอง ถึงจะคุ้มนะครับเลี้ยงปลาไหลแล้วต้องขายเอง คุ้มปลาเนี่ยถ้าเกิดไม่กินอาหาร ปลาถ้าเกิดไม่กินอาหารนะ มันจะอยู่ที่ก็เขาเครียด นะครับ เขาจะเครียด หรือเราปล่อยใหม่ๆเนี่ยบางทีเราปล่อยไปสามวันหรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเอาไปให้เนี่ยมันเราไม่ได้กินเนี่ยอย่าเพิ่งไปตกใจนะครับ บางทีเขายังปรับตัวในบ่อเนี่ยยังไม่ได้เขาก็ไม่กล้าออกมากินอาหาร นะครับเขาไม่กล้าออกมากินอาหารเลย แล้วก็อีกอย่างเราไปส่องไฟบ่อยเราไปดูบ่อยอะไรเงี้ยมันจะมีผล แต่ถ้ามันไม่กินอาหารเป็นระยะเวลานานเนี่ยเปลี่ยนน้ำอีกแล้วสังเกตใต้บ่อดีๆว่ามันตายหรือเปล่า ถ้าไม่ตายเราก็ อ่าหลังจากเปลี่ยนน้ำอีกสองสามวันนะก็ให้ ให้ลองดูให้น้อยๆ นะครับถ้าเริ่มเห็นอาหารมันหายไปแล้วแสดงว่ามีตัวกินแล้ว เพราะอาหารเนี่ยเวลาจะกินปลาไหลเนี่ยจะกินอาหารมันจะกินกันเป็นกลุ่ม นะครับมันจะกินกันเป็นกลุ่ม ปลาไหลผมเลี้ยงผมไม่เคยผอมเลยผมจะ เลี้ยงมันมันอ้วนตลอดนะ แล้วแล้วโตด้วยนะครับ เนี่ยเหมือนเหมือนบ่อนะคลิปผมจะตัดเป็นช่วงๆนะครับ พี่ผมจะตัดเป็นช่วง เพราะว่าถ่ายคนเดียว เนี่ยรุ่นนั้นตั้งแต่ผมย้ายมาตั้งแต่บ่อโอ่งนะ คือปรับพื้นที่เนี่ยแล้วก็ ต้องรื้อบ่อหรืออะไรเนี่ยปรับย้ายมา ตั้งแต่รุ่นนิ้วชี้อ่ะผมเลี้ยง ถ้าร่วมเนี่ยถ้าไซส์นี้ผมเลี้ยงเนี่ยมัน ตั้งแต่ โหมันก็ นานแล้วนะจำไม่ได้ ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ น่าจะประมาณ เจ็ดเดือนแล้วอ่ะเจ็ดแปดเดือนแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เป็นบ่อโอ่ง แปดน่าจะแปดเดือนแล้วนะครับ เนี่ยดูตัวอย่างใหญ่เลย แต่อาหารไม่ได้อัดนะครับ อาหารไม่ได้อัดพวกนี้เพราะมันเป็นบ่อดิน ถ้าขุน ถ้าอยากให้โตต้องอัดอาหารหน่อย เนี่ยครับถ้าเจอไฟเขาจะลงเลย บางทีมันต้องตัดเป็นช่วงเพราะว่ามันต้องไปแอบดูถ้าเราไปเปิดไฟจ้าๆอย่างนี้มัน ตกใจง่าย เลี้ยงบ่อบ่อดินน่ะมันไม่ค่อยเปลืองอาหารแต่เลี้ยงน้ำใสเนี่ยเปลืองอาหาร เพราะว่าเราสามวันให้สามวันให้ ก็ต้องใช้ลำอะไรมามาผสมเพื่อเพื่อเพิ่มเพิ่มปริมาณอาหาร แต่ก็จะยึดกลิ่นคาวของมันไว้อยู่เงี้ยกลิ่นคาวโครงไก่อะไรเงี้ย มันก็จะแทนกันได้ นะครับ เนี่ยที่ผมให้ก็ประจำก็ประมาณเนี้ยครับ บางคนให้ทำคลิปใหม่ก็ทำให้ดูแล้วนะครับ บางคนถามมาในเฟซก็เยอะนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใน YouTube ช่องผมเนี่ยจะเป็นปลาไหล ปลาไหลโดยตรงนะครับไม่มีปลาชนิดอื่นเพราะผมไม่มีข้อมูลปลาชนิดอื่น ผมจะเลี้ยงแต่ปลาไหลผมก็จะเอา คือใครมาดูเนี่ยคือต้องเป็นปลาไหลอย่างเดียวนะครับแนวทางปลาไหลอย่างเดียว เพราะผมจะทำเป็นช่องปลาไหลหลักๆนะครับ เรื่องโรคเรื่องอะไรนะก็เข้าไปดูในคลิปย้อนหลังวิธีแก้วิธีอะไร นะครับ ก็เข้าไปดู อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมคลิปหน้าเนี่ยจะทำ จะทำเป็นบ่อ บ่อซีเมนต์ครับบ่อกลมบางคนอยากเห็นวิธีทำเตรียมบ่อเพาะแบบบ่อกลมบางคนไม่มีทุนเนี่ยครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูให้ดูนะครับจะถ่ายให้ดู บ่อร้อยยี่สิบเซนจะต้องใส่ปลาเท่าไหร่ใส่ดินเท่าไหร่เดี๋ยวคลิปหน้าครับว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ ถ้าใครสนใจปลาไหลเนี่ยก็กดติดตามไว้ได้นะครับสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยง การอะไรก็ติดตามไว้ได้ ก็จะมาถ่ายดูถ้าเกิดมีเวลานะครับ อันนี้คลิปนี้คนถามเยอะก็เลยมาทำให้ดู การให้ปลาไหลอาหารปลาไหล ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ ขนาดขนาดนี้มันยังไม่มืดนะครับถ้ามืดมันก็จะกินดีกว่านี้ อันนี้ก็ประมาณหกโมง นะครับ ลองดูนะครับลองดู ใครอยากเลี้ยงก็ลองดู ผมก็ทำคลิปเป็นแนวทาง ก็ไม่ต้องมาทำตามทั้งหมดนะครับคือเป็นแนวทางแล้วไปปรับปรุงเอง แต่ถ้าใครจะทำวิธีนี้ก็ทำได้นะครับ ผมไม่หวงอยู่แล้วครับ วิชามีก็มาบอกแต่คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปหน้าถ้ามีอะไรก็จะลงให้ดู สวัสดีครับ